เอาละครับทุกคน Super Gogeta ที่ได้ Equipment เฉพาะตัวไปเนี่ยบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่อืมก็ damage แรงนะทุกคน damage ใช้ได้เลยแต่ว่าคืออาจจะติดปัญหาเรื่องคีน้อยไปหน่อย หรือว่าจั่วการ์ดไม่ค่อยแบบความเร็วจั่วการ์ดน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าคือถ้ามัน damage แรงขนาดนั้นจริงๆ ทุกคนเราต้องมาลองเรื่องของ setup เซนไคห้าเท่าจัดไปเลยนะครับทุกคนก็รอบนี้นะฮะทุกคนมากับทีมนี่เลยนะครับทุกคนจะเห็นว่าคือผมไม่ได้ใส่เซนไคไปหกเลยนะเพราะว่าคือประเด็นน่ะคือถ้าเราเอาตัวแดงล้วนไปใน meta เนี่ยทุกคนเจอตัวสีฟ้านี่ซีมองเท่งเลยนะครับทุกคนไม่มีตัวไว้จัดการดังนั้นผมติดเคปล่าไว้ด้วยยังไงเคปล่าก็ ดูจะเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีมากๆสำหรับซูเปอร์โกจิต้าเนาะก็ Fusion Warrior เหมือนกันนะครับทุกคนก็ตัวสำรองไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะก็เป็นตัวเซนไคให้กับซูเปอร์โกจิต้าหมดเลยเนาะแต่จะมีติดตรงที่ซูเปอร์เจมบ้าเนี่ยอยู่แค่สี่เท่านั้นเนาะทุกคนเดี๋ยวผมไปไล่อัพที่หลังแหละเนาะก็ Equipment ของ Super Gogeta นะครับก็แน่นอนว่าต้องใส่ Equipment เฉพาะตัวของเขาแน่นอนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคือคอนเซปต์เดียวเลยของ Super Gogeta วิธีเล่นคือเราสลับตัวเข้ามาจริงๆคือเราเคลียร์การ์ดทั้งหมดในมือเราก่อนไม่ให้มีสักใบเลย และเราเข้าสนามมาเราจะจั่วใหม่หมดเลยทุกคนแล้วมีการกดไปเชงก็คือกดเรียงการ์ดไปเลยเนาะ Super Gogeta คือเล่นง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ Equipment ที่สองใส่เป็นอันนี้นะครับ ก็ขอมีเพื่อนร่วมทีมเป็น Saga from the Movie แล้วก็ Other World Warrior ก็คือตัวเองก็ตอบโจทย์เองนะครับทุกคน ได้ Pure Strike Attack นู่นนี่นั่น แล้วก็ปิดท้ายด้วย Equipment ของ Super Beto เนาะอันนี้ก็ได้ Strike Attack Pure อีก แล้วก็ Strike ได้เลือดได้ Strike Attack เน้น Strike Attack ให้ได้เยอะที่สุดนะสำหรับตัวดีนะครับ ส่วนเคปล่านิดนึงแล้วกันเนาะเคปล่าก็น่าจะเป็นตัว key สำหรับทีมนี้พอสมควรเนาะใส่เป็นเน้น Defense เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นของเคปล่าเลยนะครับจริงๆก็ไม่ใช่ของเคปล่าหรอกแต่ก็รูปเคปล่าแหละเนาะเป็น Awaken ของที่เรียกได้ว่าเพิ่ม Defense ค่อนข้างเยอะเนาะเพราะเคปล่าค่อนข้างเปราะนิดนึง แล้วก็ Equipment Co-op อ่าไม่ใช่ Equipment พี วี พี Season ของอ่า Part หนึ่ง Anniversary นะครับอันนี้ก็ใช้ได้มากๆเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Un Super Beto เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของ Super Gogeta ใน Setup เซนไคห้าเท่าว่า damage จะแรงแค่ไหนไปดูกันเลยครับผม ไป นาเม็กซาก้าแบบ ตัวที่สามเป็นชาร์ลอตโอเคมา ก็ทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยครับ โอเค ทำไมเขา tap แค่นั้นไม่รู้เหมือนกันนะจัดไป ตรงนี้เราก็ให้เคปล่าเคลียร์การ์ดให้หมดก่อนนะครับก่อนที่จะเอาซูเปอร์วีต้าเข้ามานะ โอเคไปเลยแล้วกัน <laughs> คือจะเห็นว่าตีไม่เข้าละนะครับ โอเค damage อืม โอเคแรงแรงเมื่อกี้มันติด combo อยู่เนาะโอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับ การ์ดแดงใบเดียวล้านสองมันคีย์ด้วยแหละเนาะโอเคจับได้ต่อครับแต่ไม่มีคีย์ละ สวย เนี่ยเราก็สลับกับเคปล่าไปเรื่อยนะครับเคปล่าก็ทำหน้าที่ combo ไปเรื่อยนะครับต่อ combo ไปเรื่อยรอซูเปอร์โกจิต้าเรามานะครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะเคปล่านะครับ โอเค ฟรีเซอร์นี่ก็ตัดคีย์เยอะเยอะเนาะ โอเค พี วี ครับ ซุปเปอร์โกจิต้าเราใกล้พร้อมแล้วแต่การ์ดในมือเนี่ยสีไม่สวยเลยอ่างั้นโดน cover change ด้วยโอเคไม่เป็นไร มีอ่านั้นเอา ทาเพียนมารับครับ ทาพิออนนะฮะไม่ได้เรียกชื่อนี้นานมากนะทุกคน <laughs> อ่า การ์ดฟ้าระยะไกลอ๋อไม่ใช่การ์ดฟ้าระยะไกล โอเค โอ้ไม่ได้แตะมันนานขนาดลืมแล้วเนี่ยทุกคนนึกว่าการ์ดฟ้าระยะไกล ไม่เป็นไรครับก็ทำหน้าที่แทงได้บ้างอยู่แหละเพราะก็ได้เซตไคหลายเท่าอยู่ด้วยนะครับ ได้ไปพร้อมๆกับซูเปอร์โกจิต้าเนาะ อ่า ให้เคปล่ารับละ เพราะซูเปอร์ซูเปอร์โกจิต้าเนี่ยเราจะเก็บแค่ คือถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆจะไม่เอามารับ damage นะ จะพยายามใช้ตรงเรื่องสลับตัวเข้ามาโจมตีมากกว่า การ์ดฟ้าเขาไม่มีลำแสง สวยครับปะ เอ๊ะเดี๋ยวเคลียร์การ์ดให้หมดก่อนเนาะ อ่ะไปเลยครับถ้าอยู่นาเมกโกคูแบบนี้นะฮะ โอเค ไม่พุ่งมาคือจะบอกว่าคีย์เนี่ยเป็นปัญหาหนักมากๆสำหรับตัวนี้เลยนะครับ คีย์ไม่พอเลยนะ เขาน่าจะเพิ่มคีย์ให้กว่านี้สักหน่อยเนาะ ถ้าได้คีย์กว่านี้สักหน่อยจะเป็นตัวละครที่ดีขึ้นมามากๆเลยทุกคนใช้ได้จริงแบบจริงๆเลย แต่จุดนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะสำหรับผมนะ เพราะว่ามันก็ยังแบบขาดอะไรเยอะนะตามภาษาตัว Sparking นะ โอเค จ้าจ้า พอยังอ่ะ ทำไมอย่างนั้นก็ไม่รู้แล้วผมกะจะตีเลยไป การ์ดเขียวนั้นขึ้นมือตรงนั้นอีก อ่าเจ๋งละรัชไม่ได้ด้วย อ่าไปทาเพียน อ่าน่าจะต้องปล่อยโอเคลองรับดูนะครับเราน่าจะแทงได้ดีอยู่นะฮะ ก็แทงได้ดีที่สุดในทีมนั่นแหละเพราะว่าได้ damage guard มาเยอะนะทุกคนนะอืม โอเคแข็งใจไว้ก่อนแข็งใจไว้ก่อน โกจิต้า อืมเอาดราก้อนบอลเราไปอีก อ่ะเคปล่ารับแทนแล้วกัน ต้องปกป้อง SuperGogeta นะ เคปล่าไม่น่าถึงตายนะทุกคนนะ เยี่ยมมากเคปล่า ลำแสงทันทีเลย ลัชด้วยโอเค ต้องไปเลยครับ เราไม่มีเพย์อื่นละอ่ะโอ้ได้ไปครับ ฮ่าฟ้าฟ้าฟ้าแล้วกันเราฮิวไปเลยทุกคน โอ้โห เราได้เกือบหมด สวยครับ แต่ก็ยังเปลี่ยนตัวไม่ได้เนาะโอเค ต้องถ่วงเวลาอีก โอเค <laughs> ได้ละ <laughs> สวยครับ damage แรงเลยแหละ อืมแต่การ์ดเหลืองกัน rush ไปเลยครับ หาฟ้าไปเลย เดาไม่ได้ก็ตายแน่ๆแหละชาร์ลอต โอ้ my god มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกตาเลยใช่ไหม คือทีมเขาก็ฆ่ายากจะแย่อยู่แล้วนะทุกคนนะ <laughs> เออยังจะโดนอะไรแบบนี้อีก โอเค ทาพิออนไปก่อนละนะฮะ แท็บไปก่อนครับ เคปล่าไม่ทัน เวลาเปลี่ยนตัวไม่ได้นะฮะอ่ะกันโคเวเชไปก่อน โอเค สวยครับ damage ใช้ได้เลยเคปล่าเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ setup ที่บวกอะไรกับตัวเองมากนะทุกคนนะ อืม เรามี overdrive ให้ใช้อีกที อ่ะใช้ไปเลยครับ ต้องกอบโกย damage แล้วผมว่าไม่น่าจะจัดการเขาได้หมดอ่ะ อ่ะ โอ้โหเดาอะไรแม่นขนาดนั้นวะเนี่ย อืม โอเคเขา delay กระโดดเนาะอ่า สิบห้าวิงั้นเหรอ ไม่น่าแทงอยู่ไหมอะ แข็งใจไว้โอเค รอดรอดรอดโอ้ลัช เขียวปะไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเขาใช้เขียวเลย ถ้าผมเดาเขาไม่ได้ damage โอ้โห โอเค พอยแฟร์ขึ้นมาหน่อยครับ จากการ Death Beam ปะ อันนี้ผมโดดหลบก็พอละ ไม่ต้องละโอเค Death Beam อย่างนั้นเหรอ สวยครับอ่าน่าจะ damage ผมน่าจะชนะนะผมตีเขาเยอะมากนะทุกคนนะ ทีทีมนี่ตายยากมาก สวยครับ ทีมหกปีอย่างนั้น <laughs> มาจากไหนวะเนี่ย ก็ต้นซีซั่นด้วยนะทุกคนนะคนก็คงอยากลองอะไรแปลกๆเนาะ ซึ่งผมเข้าใจเลยทุกคนคือเราเห็นทีมเดิมตลอดกาลแล้วอะตอนเนี้ยนะ เล่นกันอยู่สามตัวนั้นนะทุกคนนะเห็นแล้วก็เบื่อนะ ซุปเปอร์เกต้ามาครับ damage ดีมากแต่ว่าเสียดายเป็นการ์ดเหลืองเนาะ สวยพุ่งมา tap สวยครับป่ะ อ่าฮะกันก็ไปเชงเราหมดไปละ อืมน่าจะแทงได้สบายมากนั่นแหละ จะบอกว่า power creep ของปีนี้คือเวอร์มากนะทุกคนนะตัวแบบปีที่แล้วนี่คือแบบทำ damage ไม่ได้แล้วอะ อ่าเคปล่าไป เขา drop เนาะ ไม่ได้จะทำอย่างนั้นเลยจะจะจะ tackle เฉยๆนะ กลายเป็นพุ่ง ไปได้ยังไงก็ไม่รู้ โอเค แต่ก็ทำ damage กับเก็บแล้วนั่นแหละเคปล่ามันก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ปอนะทุกคน นี่ชนะธาตุนะเนี่ย โอ้โหโกโจต้าสี่ โดนโกโจต้าสี่ตีขนาดนี้นี่คือเคปล่า โอเคสวยครับ โอ้โหนั่นทาปิออนตีอ่ะซูเปอร์โกโจต้าเป็นไงโอ้โห โอ้ยมันได้อย่างนี้ดิวะ เออ อ่าการ์ดฟ้าแล้วกัน ทำอะไรไหมอ่ะ สวย <laughs> ติดเฟนด้วยเมื่อกี้ โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรอ่ะเก็บล่ามารับครับ <laughs> โอ้ยสงสารโกโจต้าสี่เกมนี้มากจากใจ โอ้โหดัน พี วี การจะใช้เกตหลบให้คุ้มหน่อยนะฮะ แปลงร่างงั้นนะมีลัชถ้ามีลัชผมให้ทาพิออนมารับ ยังไม่ใช้อย่างนั้นเหรอ น่าสนใจ แต่ถ้าคือทาพิออนเข้ามาผมว่าน่าจะเละอยู่นะ โอ้โห อ่ะ ผมเกลียดมุกนี้มากเลยนะทุกคนนะ คือ คือไม่ใช่ว่าไม่ ดูไม่ออกว่าเขาจะทำอะไร แต่ว่า หลักๆคือมันเหมือนเหมือนเวลาคนแหลกอะทุกคน แล้วอยู่ดีมันก็หยุดนิ่งอะคือเราจะดูไม่ออกว่าแบบ เฮ้ยเขาตั้งใจหยุดหรือว่าเขา drop combo เพราะ lag หรืออะไรเงี้ย มันดูไม่ออกไงทุกคน เป็น combo เป็นวิธีที่แบบค่อนข้างจะแบบ เหมือนใช้ความ lag ของเกมให้เกิดประโยชน์อะประมาณนั้นอะเหมือนว่าคนให้คนเข้าใจผิดอะนึกว่าเอ้ยมันหยุด combo เพราะมัน lag หรืออะไรวะอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆคือตั้งใจหยุดเพื่อรอคนกระโดดอะไรเงี้ย อ่าเหลืองไหมโอเคสวย tackle ก็ได้ โอเค จี จี ครับ
力が有り余ってちょっと力みすぎちまったみたいだな。
Lineage of Evil โอเค น่าสนใจ มีคนเอาคูลเลอร์มาลองใช่ไหม โอเค สวยครับปะ ตรงนี้เราเอา combo ไปเลยครับ ใช้การ์ดไปเรื่อยๆให้หมดก่อนนะฮะ แล้วค่อยโกจิต้าค่อยเข้ามา จังหวะแบบนี้ก็ นั่นแหละ ต้องเปลี่ยนฟรีเซอร์ฟ้าแน่ สวยครับ เช็ค อ่า นั่นแหละ รอเดี๋ยวรอเคปล่ามาใช้การ์ดเขียวดีกว่า แหลกหน่อยๆเนาะ อืม ค่อยๆชาร์จไป ไม่หน่อย การ์ดเขียวเลยแล้วกัน อ่า ulti เลย เอาคู่นี้มารับเหรอ รอดไหมล้านแปด โอ้โห ตีไม่เข้าเลย <laughs> นี่ผมประเมินเคปล่าสูงไปใช่ไหมเนี่ย ขอชาร์จนะ มันแหลกนะทุกคนนะ เออ โอ้โห ช่วงนี้ผมมีปัญหาการ crash มากทุกคนแบบ ไม่กลับมาเลย ไม่กลับมาเลยจริงๆเนาะ มันน่าจะมีโหมดให้ฝึกจริงๆนะ ไปนั่งกดเล่นทั้งวันเลยนะทุกคนนะ คือบางบางช่วงผมก็แบบจับทางได้แบบ แต่ผมว่ามันปรับใหม่แน่เลย ตั้งแต่หลัง Anniversary มา หรือไม่ก็เพราะว่าเกมมันแบบโดยรวมเกมมันแหลกขึ้นด้วยแหละ มันเลยจับไอ้ตรงนี้ยากทุกคน โอเคทาพิออน drop ใช่ไหม drop แหละ สวยครับ นี่แหละอย่างที่ผมบอกนะเหมือนเหมือนแมปเมื่อกี้ที่เขา อันแต่เนี้ยคือคือหยุดจริงแหลกจริงใช่ไหม <laughs> แต่นั้นคือแบบเหมือนใช้ว่าแบบเอ้ยทำท่าเหมือนแหลกอะจริงๆคือแบบอืมตั้งใจ โอ้โหแต่เนี้ยแหลกแหลกแบบ โอเค tap ไปพอครับ แล้วผม ไป over tap ยังไงวะเนี่ย <laughs> โอเคละนะฮะ คูลเลอร์ damage โอ้โห เขาให้มันน้อยไปจริงๆนะคูลเลอร์นะทุกคนนะแต่นี่ก็แค่เป็นไคสีด้วยโอเค พี วี ไปครับ โอเคดราก้อนบอลเราครบละ แต่ก็ยัง rush ไม่ได้นะครับเพราะว่าโกคูฟิเซอร์ยังมีเกตอยู่ อ่ะเคปล่า ไม่น่าจั่วแล้วมั้ง main ไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาไม่น่าจะเปลี่ยนไปคูลเลอร์ได้ ถึงเปลี่ยนได้ก็ เอ๊ะอาจจะเปลี่ยนได้นะแต่ไม่รู้เขาใช้การ์ดแดงครบจำนวนปะ เอ๊ะตรงนั้นมันยังไม่ได้เปอร์เซ็นต์ใครแค่สี่ยังไม่ได้ ability ตรงนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เวลาเอาเซนไคยังไม่เจ็ดมามันจะขาดนะทุกคนนะ อย่างน้อยมันต้องหกอ่ะถึงจะได้ครบนะ โอ้โหแหลกมาอ่าฮะ หักลงล่างอีกอ่ะเยี่ยมอีก อืม กดไลก็ไม่ติดอ่าเยี่ยมแหละเออ <laughs> เอาเข้าไปแหลกให้สุด อ่า block damage เลยแล้วกันนะ โอ้โหไม่ เน้นฮิวทำไม อ่ะการ์ดฟ้าเลยทุกคนสองล้านเก้า ไม่ไม่ตายหรอกมั้งโอ้โหติดเฟน <laughs> คูลเลอร์ โอ้ยคูลเลอร์ ได้ยินเสียงเหมือนกระโดดแต่ โอเคไม่ได้ไม่ใช่ครับได้ยินผิดแต่ก็กระโดดอยู่ดีโอเคคูลเลอร์น่าสงสารมาก ทีมเมกาไลซิ่งใช่ไหมตู้มันเพิ่งมาเนาะเออคนก็คงอยากอืมอยากเอามาลองแหละเข้าใจได้นะฮะ แล้วก็เป็นทีมที่ เอ่ม น่าสนใจนะครับน่าสนใจ อ่ะโกโยต้า แหลกด้วยแหลกทุกนัดเลยคืออะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมโยนการ์ดฟ้าเลยครับติดเฟนหน่อยไป จัดไป ไม่เฟน โอเคสวยครับ หยำฉาฟ้า คลาสสิก โอเคเคปล่ามาเลยครับ ก็ติดตรง ข้อที่ผมติดใจเกี่ยวกับเคปล่าก็คือจริงๆคือเป็นตัว แบบ charge type นะเป็นพวก เกจชาร์จมันควรจะเป็นตัว ระยะไกลนะ เพราะว่า charge type กับการ์ดแดงเนี่ยมันกว่าจะเต็มเนาะ โอเคตรงนี้แหละเราเคลียร์การ์ดหมดแล้วซูเปอร์ก o ต้าก็จะเติมให้เราเต็มมือแล้วโอ้โหการ์ดเขียวการ์ดฟ้านี่คือ อ้าว <laughs> โอเค จี จี ครับ ทรง Family งั้นเหรอ เออวันนี้เจอแต่ทีม แปลกๆ ที่ไม่ไม่ไม่ใช่แปลกอะทีมที่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เกตหลบผมยังไม่ขึ้นเหรอวะเมื่อกี้ โอ้โหแต่ map นี้ แหลกแหลกมากนะฮะ โอเค โอ้ยกดเปลี่ยนตัวไปแล้วไง <laughs> เออ บีทโดนแรงมาก โอ้โหทุกคนดูความแหลกนั่นสิ โอเคเราเล่นกันอยู่สุดขอบจักรวาลนะครับทุกคน เรามาศึกชิงพลังนะฮะศึกประชันพลังนะครับ แถวนี้เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคเคปล่าขอหนักๆติดเฟนด้วยปะ ไม่เฟน แปลงร่างเร็วเหมือนกัน ถือว่าแปลงร่างเร็วเหมือนกันผมต้องคลิกรัวๆนะทุกคนต้องแท็บรัวๆ โอเคสวยครับ อ่าเราใช้การ์ดเหลืองทำไมวะเนี่ยเรา <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ยโดน หนักไปปะวะ เก็บละ แต่ก็นะทีมเรามันมันทีมเซนไคนะทุกคนนะเรื่องความถึกเนี่ย โยนทิ้งไปได้เลยนะครับถ้าตัวที่ไม่ได้บัฟนะ อืม สวยครับ ไปซุปเปอร์ โกจิทา ใบนี้แหละโอ้ยเปลี่ยนตัวทำไมวะ คือมันมันก็ฟังดูเหมือนเราจะ มันมันคืออย่างน้อยเติมคีย์ให้พอเล่นสี่การ์ดก็ยังดีอะเอางี้ได้ไหม แต่ก็พอเข้าใจว่าทำไมทำไม่ได้นะต่อให้เติมร้อยเลยก็ โดนพวกตัวหักคีย์นู่นนี่นั่นนะทุกคน meta เต็มไปหมดอะ แค่จะใช้สี่ใบของซูเปอร์กีต้ายากเลยเนาะ แต่ถ้าทำได้นี่คือเด็ดเด็ด โอเคว่าทับ โอ้โหนั่นทาพิออนตี โคโคกมาเด็ดอะ จัดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ต้อง อืมจะลืมไปก็จะใช้เมนไม่ได้แหละนะอันติเดี๋ยว บีสก็มานะ พุ่งมาเลย สวยมาก เอ้ยเรียบร้อยไปไคโอเคน การ์ดเขียวนะทำอะไรไหม เหมือนจะไม่ เรากดการ์ดฟ้าไปแล้วแต่เขาน่าจะ tap นะอืม tap ปะ นั่นแหละ อ่าเตะไปเลยโอ้เปลี่ยนบีส <laughs> ขอลองเสียงหน่อยแหละแหมอ่ะทาพิออนไป ทาพิออนทำหน้าที่แทงบีสหน่อย ก็ไม่เลวนะ ไม่ใช่ลำแสงเหรอ ใช้กับทาพิออนไม่คุ้มอย่างนั้นเหรอ <laughs> เขาน่าจะกลัวไม่ตายแหละนะทุกคนนะทาพิออนเลือดเยอะนะ เต็มจอเลยแหละอืม โอเคตรงนี้น่าจะเรียบร้อยบีสโต กดเอ่อ เอาไปเลยแล้วกัน มีการ์ดเขียวเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ น่าจะมีแหละน่าจะมีสักใบแหละ ไม่เห็นใช้เลย เกิดอะไรขึ้น <laughs> โอเค อ่ะให้ Super Gogeta โกโชว์ damage หน่อยเอา โอ้โหเหลืองล้วนก็มาอ่ะผมเอาเป็นแมตช์สุดท้ายละโอ้โห lag อีกแล้ว วันนี้ยังไม่เจอ lag ลื่นๆเลยแมตช์แมตช์ลื่นๆเลย lag ลื่นๆคืออะไรวะเออนั่นแหละ โอ้โหแล้วเจอเหลืองล้วนปะทะแดงล้วน โทชิรักเราวันนี้นะฮะทุกคน อ่ะ อันนี้ อันนี้คือ drop จริงนะ ทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อในคลิปนี้นะฮะทุกคนไอเรื่องการ combo แบบประหลาดแบบนี้นะ ยิ่งโดยเฉพาะแมตช์ที่ lag นี่คือเข้าใจได้เลยนะ สรุปมัน drop combo หรือว่ามัน lag นะ เอาเลยเต็มที่โอ้โหทาบิออนโอ้โหโอ้โหเจ็บ ก็เออแต่วันนี้แปลกจริงไม่รู้เพราะอะไรเพราะต้นซีซั่นไหมทุกคนแต่จะบอกแล้วว่าคือผมเจอแต่ทีมอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แปลกมากแปลกมาก คนคงเบื่อไอ้ไอ้สามตัวนั้นจริงๆแล้วมั้ง โอเค พี วี อีกเอาละ นะ Super Gogeta อุ้ยอุ้ย Super Gogeta ปะทะโกจิต้าบูครับแคนนอน มาเลย อือให้มันได้อย่างนี้ <laughs> บูดาดา ผิดตัว โอ้โหเราไม่มีกันเขาไปเชงกันเนาะ อืม ก็จะเห็นว่ามันมันขัด ขัดขัดอยู่หลายอย่างนะด้วยความว่า เฮ้ยตรงนี้ เอาการ์ดฟ้า จัดไปรอดไหม <laughs> โอ้ my god <laughs> จะบอกที่ขัดขัดก็คืออย่าง Super Gogeta คือมันด้วยความตัวมันเก่ามากนะทุกคนมันก็ขาดหลายอย่างนะ แม้แต่ ulti ยังไม่มีทะลุ endurance เลยนะครับ ก็จะนั่นแหละ ตัวละครก็จะมีมีหลายจุด ที่เป็นปัญหาเนาะ เนี่ย อันนั้นเมื่อกี้ไม่ได้ drop combo นะทุกคน อันนี้ drop โอ้ my god ขอแมตช์ลื่นๆบ้าง จะเป็นอะไรไหม จุดนี้ โอเค ตรงนี้ ยังดีที่ ulti มี Blast Armor ทุกคน รอดไหม โอ้วาดีด้า โอ้ my โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ Super Gogeta ZENKAI ห้าเท่า แล้วเจอกันใหม่ขึ้นไป เจอกันครับ